สวัสดีครับ สวัสดี วันส่งท้ายปีเก่านะครับ สำหรับวันนี้บ่าวก้องพนมไพรกับทีมงานเนาะ มาหากินปูกินปลาตาม หีดคลอง พี่น้องมาเยี่ยมมายามกับธรรมดาพี่น้องเอ้ย มาสาปลาสู่กันกินนะครับเนาะ ข้าเราข้าเจ้ากำลังตั้งเครื่องอยู่ ไปไปซอยเพิ่นครับพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆครับมามวนน้ำกันครับพี่น้องสาหน่วยเก่าที่เคยจมปอดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ารอบนี้เขาจะ สูบเอาวะนี่ คิดว่าสูบมันจะเอาได้หลายกว่าอยู่เด้เนาะ แผนกกองเสีย แผนกกองเสีย แผนกกองเสียมาจากไหน แผนกกองเสีย
กองเชียร์มาตลอด
กองเสียมาตลอด
อืม
ก่อนจะสูบได้ก็เฮ็ดยากยาก คือว่าเอาเครื่องแบบเครื่องตั้งแบบเนาะเครื่องตั้งเนี่ย เครื่องตั้ง จะฟาดหัวกันแน่น่ะ
ปลูกตัวนี้จองมาใส่บ่ได้บ่ลุง
อืม ใส่ทอพญานาค
ใส่สายพานเส้นเดียว แต่ราคาบางทีแล่นเข้าเดียวก็เลยแตก ได้เส้นเดียว
ว่าครับ แต่ก่อนโจมครับรอบนี้สิเอา สูบขึ้นได้ป่ะนี่
เฮ็ดอย่างบัดนี้ในปลาไหลในเด้อ
บ่ต้องห่วง ลงกี่ตมยันป่ะ
โอ้
ฮะ มาลงป่ะ แยกวง
โอ้ยบักแค่น่ะมันลงเพราะมันคนตัวใหญ่
ตั้งเครื่องเรียบร้อยครับ จับเวลาเก้าโมงครึ่ง ตั้งเครื่องเก้าโมงครึ่ง ใส่เวลาจะนาทีเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อ เสียหลายครับพี่น้องเอ้ย ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวก็ได้จับแล้ว กองเสียหลายครับเสบียงกองเสียก็หลายครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ผ่านไปสี่สิบนาที ใกล้แล้วใกล้แล้ว ผมไข่แล้วไป ใช้เวลา ไปหนึ่งชั่วโมงครับสูบน้ำขึ้นชั่วโมงหนึ่ง เริ่มได้จับปลาแล้วนั่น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 ปลาอยู่ไหมน่ะอยู่ไหมน่ะเห็นว่าน่ะจะไป ปลาดุกจะไปไกลเลยปลาคอเลยน่ะ เอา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  ส่วนกันยาวๆพี่น้อง บางคำ บางกล่องบางคำบางกล่อง หาลุยหาลุย สังเกตจะได้หัวหัว ระวังปลาดุกตอดเด้อ เสือชมพู่ เอาสวิงมาเอาปลาลูกนั่นนั่นอยู่ในหัวน่ะนะ เอาพยาจารย์กับไปเศร้าอันสวิงกันเลย ไปของไง ไปแล้ว มันมัน โอ้ย ขวดขวดน้ำออกไปขวดน้ำไป เล่นของไงกันละบ้าเลย เอาเอา น้ำขึ้น อ่ะ พอได้พอได้ต้มพอได้ต้มสู้พี่น้องกิน อ่ะ กระดาษมึง คุมึงคุกันนะ อยู่ในนี่ครับ พอได้ ต้มพอได้ต้มอยู่
มันขึ้นน้ำผักกวาดโยมกินเบิดอ่ะ
ไหน เบิ่ง เบิ่ง
รู้แล้วไปแล้ว
ไปแล้ว บ่ไหวแล้วขึ้นมา ก็ได้กินอยู่หรอกแม่ ผู้คนขึ้นมาเบิดแล้วเลยลูกขึ้นมาไปอาบน้ำ
อ่ะพี่น้อง
มาเร็วเร็ว
โอเคครับเรียบร้อยนะครับเนาะสำหรับการ
เร็ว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 ลูก
สาปลาเมื่อนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเนาะ
ขึ้นมาไปหาอาบน้ำ
เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับวิถีอีสาน กับบ่าวก้องวานำไพ่มื้อนี้ลาไปก่อนครับ
แล้วมันบ่
ขอบคุณครับ
ตากุ้งใส่ห้างแล้ว